แน่นอน ด้านล่างนี้คือสคริปต์รีวิววิดีโอสำหรับ 2025 Mitsubishi Pajero Sport ที่ครอบคลุมทุกหัวข้อโดยเริ่มต้นด้วยประโยคเปิดตามคำขอ และรวมทั้งหมดในย่อหน้าเดียวโดยไม่มีหัวข้อย่อย แปลเป็นภาษาไทยจำนวนประมาณ 800 คำ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา Channel Name Thailand วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถ SUV ที่หลายคนตั้งตารอคอยนั่นก็คือ 2025 Mitsubishi Pajero Sport รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว ทันสมัยและตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและนอกเมืองอย่างแท้จริง เริ่มกันที่ภายนอกก่อนเลย Pajero Sport 2025 มาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ Dynamic Shield ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Mitsubishi ไฟหน้าแบบ LED พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสวยงาม ตัวรถมีเส้นสายคมชัดดูทรงพลังตั้งแต่ด้านหน้าจรดท้าย พร้อมล้ออัลลอยขนาด 18-20 นิ้ว แล้วแต่รุ่นย่อยที่เพิ่มความดุดันให้ตัวรถอย่างลงตัว ส่วนด้านท้ายก็มีไฟท้ายแนวตั้งดีไซน์ใหม่ที่ดูกระชับลงกว่าเดิม พร้อมสปอยเลอร์หลังที่เสริมความสปอร์ตและช่วยเรื่องอากาศพลศาสตร์ได้ดีเยี่ยม ภายในห้องโดยสารของ Pajero Sport 2025 ได้รับการปรับปรุงให้หรูหราทันสมัยยิ่งขึ้นด้วยวัสดุเกรดพรีเมียม เบาะหนังแท้ที่ปรับด้วยไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศพื้นที่ภายในกว้างขวางนั่งสบายทั้ง 3 แถวรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง 7 คนมาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์ ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกฝั่ง รวมไปถึงหลังคาซันรูฟไฟฟ้าที่เพิ่มความโปร่งโล่งให้ห้องโดยสาร มาดูกันในเรื่องของสมรรถนะ Pajero Sport ใหม่ยังคงใช้ขุมพลังดีเซลเทอร์โบขนาด 2.4 ลิตร MIVEC ให้กำลังประมาณ 181 แรงม้าแรงบิด 430 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด และระบบขับเคลื่อน 4WD Super Select 4WDII ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพพื้นผิวทั้งบนถนนเรียบหรือเส้นทางออฟโรดทำให้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความแกร่งและพร้อมลุยทุกสถานการณ์ อัตราเร่งดีการควบคุมพวงมาลัยแม่นยำและระบบกันสะเทือนแบบใหม่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลมากยิ่งขึ้น มาต่อที่เรื่องระบบความปลอดภัย Pajero Sport 2025 จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control กล้องรอบคัน 360 องศาระบบช่วยจอดอัตโนมัติและถุงลมนิรภัยรอบคันทำให้มั่นใจได้ในทุกการเดินทาง สำหรับจุดขายที่โดดเด่นของ Pajero Sport 2025 คือความสมดุลระหว่างความหรูหรากับความแข็งแกร่ง ดีไซน์ที่ปรับให้ดูสปอร์ตมากขึ้น ฟีเจอร์เทคโนโลยีทันสมัยระบบขับเคลื่อนที่ลุยได้จริง และที่สำคัญคือความคุ้มค่าในราคาที่แข่งขันได้ เมื่อเทียบกับรถในกลุ่ม SUV ขนาดกลางคันอื่น ๆ โดยในประเทศไทยราคาคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 1,349,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจแตะระดับ 1.6 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นต่างๆ สรุปแล้ว Mitsubishi Pajero Sport 2025 คือ SUV ที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถครอบครัวที่ใช้งานได้หลากหลาย ทั้งเดินทางในเมืองและออกทริปต่างจังหวัด พร้อมความสะดวกสบายภายในความปลอดภัยครบและดีไซน์ใหม่ที่ดึงดูดทุกสายตา ใครที่มองหารถ SUV ที่ให้ทั้งภาพลักษณ์สมรรถนะและความคุ้มค่า Pajero Sport 2025 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่ง และนี่คือทั้งหมดสำหรับรีวิวในวันนี้ หากชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Channel Name Thailand ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ หรือเพิ่มเสียงพากย์คำบรรยายหรือภาพประกอบให้แจ้งได้เลยครับ